สวัสดีค่ะ สนามศุภชุดกีฬานะคะ วันนี้มารีวิวงานเสื้อทีมสวยๆเหมือนเดิมนะคะสำหรับงานลานนะคะ ลูกค้าสามารถสั่งได้ค่ะ ทั้งงานเสื้อทีม กางเกง หมวกผ้าบับนะคะ งานเสื้อพิมพ์ลายรับทุกชนิดเลยค่ะ เหมือนกับทีมนี้นะคะ ที่ลูกค้าสามารถออกแบบลวดลายได้เองนะคะ สามารถออกแบบได้ตั้งแต่คอเสื้อเลย อันนี้เปิดมาคือตั้งใจซูมคอเสื้อให้ดูเลยนะคะ เพราะว่าเป็นโจทย์ที่ลูกค้านะคะ ให้โจทย์มาเลยว่าขอโจทย์นะคะ งานคอเสื้อพิเศษเป็นแบบนี้ค่ะนี่อ่าให้ดูงานคอเสื้อก่อนนะคะ มองด้านหลังก็จะเป็นลักษณะปกตินะคะสำหรับงานคอเสื้อ แต่งานจริงนะคะ ลูกค้าสามารถดีไซน์ได้ทั้งตัวเหมือนกันค่ะ ทุกทีมนะคะ ดีไซน์ได้ทั้งตัวเลย ตั้งแต่คอเสื้อ แขนเสื้อ ชายเสื้อด้านหน้าด้านหลังออกแบบได้ทั้งหมด เราเหมาทั้งตัวไปเรียบร้อยนะคะ เพราะฉะนั้นลูกค้าสามารถจัดเต็มได้เลย ไม่จำกัดสีสัน ไม่จำกัดลวดลาย ไม่จำกัดงานพิมพ์นะคะ เหมือนกับทีมนี้นะคะ มาจากทีมงานของชินไม้นะคะ ชินไม้ ชินไม้เฟนอ๋อน่ารักมากเลยสำหรับชื่อทีมนะคะ รวมไปถึงโลโก้ด้วย โลโก้นี้เป็นโลโก้ของลูกค้าเองนะคะ แล้วก็ลวดลายวันนี้ค่ะ มีสองสีค่ะ คือสีแดงที่ดูอยู่ตอนนี้นะคะ แล้วก็สีเหลืองนั่นเองค่ะสำหรับงานสีแดงนะคะ เขาก็จะเล่นลวดลายลายพรางนะคะ ลายพรางตรงนี้นะคะ จะเป็นโทนของสีแดงที่เป็นเหมือนเอ่อแดงเลือดหมูแดงเข้ม แล้วก็เป็นลวดลายของลายพรางนะคะ งานเสื้อสามารถสั่งได้ทั้งงานเสื้อแล้วก็กางเกงนะคะ ทีมนี้ก็มีกางเกงด้วย งานกางเกงจะพิเศษนะคะ จะมีทั้งสีสันที่เป็นสีเดียวกับเสื้อนะคะ แล้วก็ลวดลายรวมไปถึงจะใส่เบอร์เหมือนกับเบอร์เสื้อเบอร์สิบแปด เบอร์กางเกงก็เบอร์สิบแปดได้นะคะ แล้วก็ใส่โลโก้ได้ หรือถ้าบางทีไม่ใส่โลโก้ที่กางเกงนะคะ ก็เว้นว่างไว้ได้ค่ะ อยู่ที่ดีไซน์ที่ลูกค้าชอบเลยค่ะ ใส่แถบด้านข้างนะคะ เพิ่มมิติของงานเสื้อนะคะ ก็สามารถทำได้นะคะ อันนี้คืองานเสื้อสีแดงค่ะ แล้วก็กางเกงทีมสีแดงนะคะอ่ะเพิ่มเติมนิดนึงนะคะ กางเกงสีแดงตัดขอบด้านล่างนะคะ เป็นสีกลมนะคะ แล้วก็ชายเสื้อเขานะคะ ตรงตรงแขนตรงแขนอ่ะเดี๋ยวให้ดู ตรงแขนนะคะ ก็จะเป็นสีกลม เป็นสีเดียวกับคอเสื้อเลย อันนี้เป็นดีไซน์ที่ทำให้งานเสื้อเข้าชุดกันนะคะ นี่เลยสำหรับงานสีแดงนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูงานใกล้ๆกันค่ะสำหรับงานด้านหน้าและก็ด้านหลังนะคะ ถ้าเข้าคู่กันค่ะ จะเซตเซตทีมเซตทีมกันมากเลยนะคะ เพราะว่างานด้านหน้าด้านหลังเป็นสีเดียวกันทั้งหมดเลย ลวดลายเดียวกันนะคะ เป็นงานลายพรางนะคะ ลายพรางสีแดงค่ะ แล้วก็เล่นลวดลายเล่นงานฟอนต์นะคะ ด้วยอักษรสีขาวนะคะทำให้เด่นมากๆเลย เสื้อสีแดงตัดอักษรด้วยสีขาวนะคะ งานจริงจะเด่นมากๆ เหมือนในกล้องตอนนี้นะคะ สีสดมากแล้วก็เห็นตัวหนังสือชัดมากนะคะ รวมไปถึงชื่อทีมค่ะ ชื่อทีมเขาเล่นเป็นสีดำตัดขอบด้วยสีเหลืองสีขาวนะคะ ซึ่งตรงเนี้ยเป็นเป็นโลโก้ของทีมอยู่แล้วนะคะ จากทีมชินไม้นะคะ ชินไม้นะคะ ก็ เอ่อสวยลงตัวมากค่ะ ลงตัวไปเลยนะคะ รวมไปถึงใส่สปอนเซอร์นะคะสอทอนะคะ สามารถใส่ได้เลยค่ะ อยู่ที่ดีไซน์ของลูกค้า แล้วก็แขนเสื้อนะคะ อยากใส่สปอนเซอร์ค่ะ ใส่ได้ทั้งแขนซ้ายแขนขวาใส่เป็นชื่อ หรือจะใส่เป็นรูปภาพนะคะ ดีไซน์ได้ทั้งหมดเลย แล้วก็เลือกสีได้สองสีค่ะ สีของนักเตะหนึ่งสีนะคะ เช่น สีนักเตะเป็นสีแดง แล้วก็สีของประตูค่ะ อย่างทีมนี้เลือกสีของประตูเป็นสีเหลืองนะคะ ซึ่งประตูก็จะมีทั้งชื่อ ชื่อ ชื่อทีมกับชื่อสปอนเซอร์เหมือนสีแดงเลย เหมือนทุกอย่างเลยค่ะ ต่างกันแค่เรื่องของสีเท่านั้นเองนะคะ รวมไปถึงงานกางเกงนะคะ ให้ดูงานกางเกง อันนี้คือสีของสีเหลืองนะคะ ไม่แน่ใจจะเห็นหรือเปล่า สีจริงนะคะ สวยคมแล้วก็ชัดมากๆเลยค่ะ นี่ งานสีเหลืองนะคะ นอกจากสีเหลืองแล้วเขาจะมีสีส้มอยู่ด้วย มีสีส้ม ซึ่งในกล้องอาจจะดูสว่างไปนิดนึง แต่ว่างานจริงนะคะ จะเห็นชัดมากๆเลยว่าสีส้มนะคะ จะสวยคุมโทนกับงานสีเหลืองมากๆ แล้วก็โลโก้ทีมนะคะ ทีมไหนที่อยากใส่โลโก้ที่กางเกงนะคะ แนะนำเลยค่ะว่าจบเป็นงานพิมพ์ลายนะคะ เพราะว่างานพิมพ์ลายอะค่ะ เขาไม่จำกัดงานพิมพ์ค่ะ เพราะฉะนั้นดีไซน์ที่ลูกค้าอยากใส่เข้ามานะคะ จัดเต็มได้ทั้งตัวเลย กางเกงอยากใช้แบบไหนอยากใช้ลายไหนนะคะ เนี่ยค่ะ งานจริงสวยคมแล้วก็ชัดมาก อืม อันนี้คือโลโก้ที่สกรีนอยู่ที่ตัวเสื้อนะคะ แล้วเราก็มาสกรีนอยู่ที่กางเกงตามดีไซน์ที่ลูกค้าชอบนะคะ เดี๋ยวให้ดูด้านหน้าของสีเหลืองนะคะ ว่าด้านหน้าของสีเหลืองก็สวยไม่แพ้กันเลยค่ะ เพราะว่าเป็นธีมเดียวกันนั่นเองค่ะ แต่ว่าตัวนี้อาจจะใหญ่นิดนึง <laughs> อาจจะหลวมๆหลวมๆนิดนึงนะคะ เพราะว่า งานเสื้อของร้านเราอะค่ะ ให้ลูกค้ากำหนดไซส์เสื้อได้ รอบอกนะคะ ตั้งแต่ ยี่สิบแปด นิ้วได้เลยค่ะ ยี่สิบแปด สามสิบ สามสิบสอง สามสิบสี่ สามสิบหก สามสิบแปด ห้าสิบ ห้าสิบหก นิ้วนะคะ ลูกค้าระบุไซส์มาได้นะคะ ว่าอยากได้ไซส์เสื้อแบบไหนที่พอดีตัวกับ ลูกค้านั่นเองนะคะ นี่เลยงานเสร็จเรียบร้อยค่ะ ครบทั้งสองสีนะคะ งานจริงสวยมากค่ะ สีสดเหมือนในกล้องที่เห็นตอนนี้เลยนะคะ สีเหลืองสวยคมชัดมากเด่นมากประตูมองเห็นแน่นอนนะคะ ส่วนสีแดงเล่นแล้วมีพลังแน่นอนค่ะ ก็ขอขอบคุณลูกค้านะคะ ทีมงานชินไมนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ เดี๋ยววันนี้เรียกแก๊ปเลยอัดคลิปเสร็จเรียกแก๊ปส่งให้เลยค่ะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ